สวัสดีครับ ผมS'sulaimanช่อง S'sulaiman Channel นะครับ วันนี้นะครับผมมา ทดลอง กล้อง GoPro นะครับ ไม่ใช่กล้อง GoPro Action Camera ที่ซื้อมาจาก Shopee นะครับคลิปที่แล้วย้อนไปดูได้นะครับ เราทดลอง ไปกันเลยนะครับ ต่อไปผมจะ ทดลองกับน้ำนะครับ ว่ามันจะอยู่ได้ไหมนะครับ วันนี้ผมใส่แมสโรงเรียนครับ วันนี้ผมใส่รถ <laughs> ไม่ใช่ พูดผิด เราก็ไปทดลองกันเลยนะครับ ขอทดลองกันเลยนะครับ ไปครับ โอ้โห ถ้าโดนแบบนี้นี่ ไม่ต้อง เป็นห่วงนะครับโดนฝนนะครับ ไม่ดับนะครับทุกคน อ๋อพอ เราไป ที่นั่นต่อนะครับ ไปจุ่มต่อนะครับจุ่ม เราจุ่มให้นิ่งนะ โอ้ย นี่ครับจุ่มจุ่ม นี่เราอัดนะครับกดอัดแล้ว จุ่มจุ่มจุ่ม จุ่ม จุ่มครับจุ่ม อ้ายมันลอยพอ ทุกคนยังใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ โอ้ย คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ